ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษประจำวันศุกร์นะครับเมื่อวานฮานอยพิเศษหลุดนะครับแต่ฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี เจาะนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษกันเนาะ ฮานอยพิเศษประจำวันที่ห้านะครับ จะบอกส่งท้ายก็ไม่ใช่เพราะว่าฮานอยพิเศษฮานอยมีทุกวัน <laughs> ยกเว้นวันตรุษจีนครับ ฮานอยฮานอยเมื่อวานออกหก หกเก้าแปดเก้าหกครับสัญญาณเก้าหกสัญญาณเบิ้ลตองนะครับสัญญาณเบิ้ลตองนะครับ วันนี้วันนี้ฮานอยพิเศษให้เด่นไปตัวเดียวครับ จะไม่เจาะให้นะครับจะเมื่อไรไข่ต้มครับ ไม่เจาะครับถ้าไม่เจาะเองแล้วกัน ผมชอบขาลูดขาวิ่งจัดเจ็ดครับ แต่ส่วนตัวผมผมแนะนำให้เล่นเบิ้ลนะครับ เล่นเบิ้ลเน้นไปที่ สองสองเจ็ดเจ็ดครับสองสองเจ็ดเจ็ด หกหก เก้าเก้าอันนี้คือเน้นครับแต่เล่นเบิ้ลทุกหางนะครับเล่นเบิ้ลทุกหางนะครับเน้นไปที่สองสองเจ็ดเจ็ดหกหกเก้าเก้านะครับ แล้วก็ตองนะครับ ติดตองครับตองศูนย์ถึงตองเก้านะครับ เล่นเบิ้ลไม่เล่นตองเหมือน ใครนะคน เหมือนคนเล่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> คุณเล่นเบิ้ลคุณต้องเล่นตองนะครับตองอีกแค่สิบบาทสิบบาทโอกาส สิบบาทโอกาสที่จะได้แต่สามตัวก็เป็นไปได้ติดไปครับไม่เป็นไรครับสิบบาทถ้าไม่มาก็ถือว่าตังล่วงหายครับ แฟนขโมยหรือลูกจิ๊กยังเยอะกว่านี้นะครับอย่าไปคิดอะไรมากครับอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับถ้าขาไม่สนใจชุดเบิ้ล ท่านก็เอาเจ็ดไปวิ่งบนลูดล่างนะครับ นะครับลองพิจารณาดูครับผมว่าสัญญาณเก้าหกมาฮานอยพิเศษจะน่าจะเบิ้ลต่อเอ้ยน่าจะเบิ้ลอย่างต่ำในรอบสองรอบนี้นะครับในรอบสองรอบนี้ในวันสองวันนี้นะครับถ้าไม่มาวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะมานะครับแต่ขอให้มาวันนี้หาขอให้มาวันนี้เลยครับขอจะได้รวยๆนะครับอย่าลืมนะครับเล่นเบิ้ลทุกหางนะครับเน้นสอง สอง เจ็ด หก หก เก้า เก้านะครับและตอง ศูนย์ถึงตองเก้านะครับถ้าให้เน้นตองอะไรก็อย่างมันเน้นเบิ้ลสอง สอง เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้าตองก็ต้องตองสองตองหกตองเจ็ดตองเก้านะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับแล้วเรามาลุ้นกันเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ